พบกับผม Wi MT นะครับ
ยอด เหนียวไว้ เหนียวไว้ เหนียวไว้
สวัสดีนะครับ ทุกท่านที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ วันนี้พบกับผม Wi MT เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาซ้ำที่หมายเดิมที่ผมมาตกเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมได้ไปนวลจันทร์ไป2ตัวนะครับ นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยบงนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ วันนี้ ตอนช่วงเช้าเนี่ยฝนตกนะครับ แต่ตอนนี้ แดดออกแล้วนะครับ เรามาเริ่มจากการผสมเหยื่อเลยนะครับ วันนี้ผมก็ใช้หัวเชื้อน้ำ กระตุ้น MT นะครับ หัวเชื้อน้ำ ก็ฉีดใส่แบบนี้เลยนะครับฉีด แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับ เหนื่อยครับ ตั้งของเสร็จ เหนื่อย หลังจากนั้นก็ ผมก็จะใช้เหยื่อ ตกปลา MT High Grade Original นะครับ เป็นสูตรกลิ่นอ่อนนะครับ เป็นสูตรดั้งเดิมครับกลิ่นบางเบานะครับ ตัวนี้กลิ่นไม่ฉุนนะครับกลิ่นไม่ฉุน เหมาะสำหรับหมายธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ครับผมก็แกะใส่ถุงนึงเลยนะครับ แล้วก็จะใส่ ชิปหมัก MT นะครับ ก็ใส่แบบกะๆเอานะครับกะๆเอา ตัวนี้ผมจะใส่เยอะหน่อยเพราะหมายธรรมชาตินะครับ หมายธรรมชาติปลามันจะกิน แบบหอมๆเปรี้ยวๆนะครับ แล้ววันนี้ก็จะติดชิ้นเกี่ยวขนมปังนะครับผม และส่วนแยบมดรอบปลา MT นะครับ วันนี้ผมจะ ใช้ ทำเป็นนวดนิ่มนะครับ แต่วันนี้ตก balance นะครับ balance ตะกัววิ่งเหมือนเดิมตะขอเดียวนะครับตะขอ อ้าวดูดน้ำไปหมดแล้ว ใส่น้ำ ให้แยบมดเนี่ยคืนตัวก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ผสมเลยนะครับ ผมผสมเสร็จผมก็จะแยกตัวออกมาตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ การผสมเหยื่อไม่ต้องขยำนะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็ต้องมาดูว่าถ้าอากาศแบบนี้เนี่ย วันนี้จะเป็นแบบไหนครับ จะออกมาในรูปลักษณะรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็เอาตัวนวดนิ่มมาผสมอีกนิดนึงนะครับ หมายที่นี่เนี่ย เป็น ไม้ต้นหนามไมยราบอยู่ในน้ำนะครับ เยอะนะครับ จะปล่อยเซฟได้ไม่เยอะนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมานะครับ เรามาเริ่มตกกันเลยนะครับ ก็ทำนวดนิ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ จิบฝุ่นนิดนึงนะครับ
เอาไส้เดือนมาเลยฮะนะ ในเปิงใจมันไงนี่นะ วันนั้นผมได้สี่ห้าตัวโลปลายเลย โอ้
โอ้ย
ยพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
โอ้ย โอ้พี่อีพุดเลย
อีกอะ
ฮะ
แล้วผมร้อน
ขอหัก ขอตะขอหักเลยนะครับ ดูครับ
โอ้ยนี่จะได้อยู่ ป่านนี้จะนักพี่ก็อ้างนี่พี่ โอ้ยแบบนี้ฤดูมันกินด้วยอะไรจะได้
อันนี้
จะกินไก่นะ กินหมด 30 ผมขึ้นเองดู น้ำลง อ๋อ ปลาหมานตัวแรกครับ โอ้ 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 งามเต้นเนาะ ปลาหมานตัวแรกนะครับ ปลาหมอตะกรับนะครับ โอ้ เกือบจ้อง
สีทาได้เตรียมอาหารพูดละ
กระโดดปืบ ถ้ามันบ่กินลงอ่ะ มันบ่โดน นี่ครับ ปลาหมอตะกรับนะครับ ไซส์เป้งๆ นะครับ ดูนะครับ ดูฝ่ามือผมนะครับ
แม่น แม่น แม่นเนาะ แม่นเนาะ
ต้องอยู่ ต้องอยู่
แม่นเนาะ แม่นเนาะ
ต้องอยู่ ต้องอยู่
ปีวิ ปีวิ เหนียวไว้
ไว้บ่ได้
เหนียวไว้ เหนียวไว้
ไว้บ่ได้
เออ
เออ
บ่ได้แล้วดิ
อยู่ อยู่
อยู่ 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 ปี้ย้อนขึ้นมาก่อน เออ มา มา นี่มีทกทางนี้นะ เอา ฝั่งนี้เปียหันหัวมันก่อนปี้
ปล่อยเซฟกำได้
นี่หันหัวมันก่อน
เหนียว
เหนียวไว้ บัดนี้เข้าโค้งพุ่น บัดนี้เข้าโค้งพุ่น
ต้องอยู่
ได้เหรอ ได้เหรอ ถึงได้เหรอ
ได้อยู่ ต้องอยู่
เอาหันหัวมันก่อน ถอยบ่ปี้
ถอย ถอยแน่นอนนะ
ขึ้นบนมันบ่ โอ้โห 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 ยัน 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 ยันให้มันออกก่อนนี่ ยัน ยัน เออ เข้าแง่มให้ เออ ออก ออกแล้วดิ ออกแล้ว
นวลจันทร์มาได้ด้วย อ๋อ มันโดนปลา คือ
นี่ขนาดแค่นวลจันทร์นะ ทำให้ อาหาร อ่ะ
นั่น
สีกับสีเดียวกัน
มันอยู่ปาก
เออ
ตัวข้าง
ตัวที่ข้างเหรอ
ก็ยังมาแห้งแห้งเอา
ข้างนอกไงโซ่
อ้าว มาแล้วนะครับ นวลจันทร์ตัวแรกนะครับผม ไซส์สวยๆครับ ประมาณโลนึงนะครับ นั่น
เอา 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 หลับความเดียว ไอ้ตัวนี้กะ
แบ่งใส่เลย
อ๋อ นี่ของครับ
หมดกินนี่เป็นอาหาร
พี่สูงนะ ตึงเอาพี่
ตึงเลย ตัวนี้มันยืดขนาด
อ่ะ เห็นใจเปิ้นจะปะ
เป็นงัดเป็น
ครับ
กับ 39 เดียว
ผมไปบ่อปิยนต์ เนี่ย
โอ้ย ปากมันตก
เอา เอา
โอ้ย มันงัดบ่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวว่าเนี่ย ไหลลงจากน้ำ
ต้นหมา
ตู้
ยัง
ตู้
ยัง
ยังบ่เอาเตี้ย
รอจังหวะหน่อย
งามงามงามพี่เอ้ย
เออ นี่มีขอบปากแค่ นี่ครับ อีกตัวแล้วนะครับ ไซส์เป้งๆ โอ้ย
เล่นสองขอไปได้อย่างไรเนาะ เล่นไส้เดือนขอ เล่นขอ
นี่นะครับ ไซส์นี้เลยนะครับ กระเป๋าตัวสองคลิปนั้น
เดี๋ยวใส่นี่ก่อนพี่ อะไร หนาม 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 นะครับ แล้วตอนนี้บรรยากาศก็ฝนตกนะครับ ฝนตกทั้งลมทั้งฝนเลยนะครับตอนนี้